สวัสดีค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะ การสร้าง form นะคะ form ในภาษา HTML เนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคำสั่งที่ได้รับความนิยมมากในการทำเว็บไซต์ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานร่วมกับภาษาอื่นๆนะคะ อย่างเช่นภาษา พี เอช พี ภาษา เอ เอส พี นะคะ หรือภาษา JavaScript นะคะ หรือภาษาอื่นๆ ใดๆก็ตามนะคะ ที่จะใช้ form ภาษา HTML แล้วส่งค่าต่างๆเนี่ยไปประมวลผลโดยใช้การเขียนโปรแกรมในภาษาอื่นๆ ทีนี้เรามาดู form ในภาษา HTML เนี่ยนะคะ ก็คือมันเป็นหน้ารับข้อมูลนะคะ รวบรวมข้อมูลที่จะนำไปใช้ประมวลผลต่างๆ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการจะให้หน้า form ตัวนั้นเก็บข้อมูลหรือรวบรวมข้อมูลเนี่ยเกี่ยวกับอะไร เช่น การสมัครสมาชิก การทำแบบสอบถาม การทำ form สั่งซื้อสินค้า การกรอกข้อมูลเข้าระบบ การเพิ่มสินค้าอะไรทุกอย่างเลยนะคะ จะใช้ form นะคะ ทีนี้มาดูประโยชน์ของ form นะคะ เราใช้ form เพื่ออะไรนะคะ เพื่อรับข้อมูลจากผู้ใช้ เพื่อใช้ส่งข้อมูลไปยังเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็เป็นการรองรับหลายประเภทของข้อมูล อย่างเช่น ประเภทข้อมูลข้อความ ประเภทข้อมูลวันที่ ประเภทข้อมูลตัวเลข หรืออื่นๆ แล้วก็ใช้งานร่วมกับ JavaScript หรือ Backend ตัวอื่นๆได้นะคะ อันนี้คือประโยชน์ของ form ในภาษา HTML อ่ะ เรามาดูองค์ประกอบหลักของ form ในภาษา HTML ก่อนเลย จากหน้าจอตัวนี้นะคะ ขออธิบายทำความเข้าใจกันก่อนเนาะ แบบง่ายๆเลยนะคะ จะเริ่มด้วยแท็ก form นะคะ ตรงนี้แท็กเปิด แล้วก็คำว่า form F O R M แล้วก็แท็กปิดตัวนี้ยังไม่ต้องสนใจข้างในนะคะ ก็แท็กปิดตรงนี้ เสร็จแล้วก็จะมีรูปแบบองค์ประกอบอื่นๆ element อื่นๆที่ใช้ประกอบตรงนี้มีอีกหลายตัวนะคะ เดี๋ยวค่อยมาอธิบายเพิ่มเติม แล้วก็แท็กปิดก็คือ slash form ตัวนี้นะคะ เครื่องหมายน้อยกว่าแล้วก็ slash form แล้วก็เครื่องหมายมากกว่าปิด ทีนี้เรามาดูข้างบนก่อนเลยนะคะ หลังจากเราใช้แท็ก form ก็จะตามด้วย action นะคะ action submit ก็คือว่า form นี้ภายหลังจากการคลิกปุ่ม submit หรือปุ่มในการรับข้อมูลแล้วเนี่ยนะคะ จะให้ไปที่ไฟล์ไหน ตรงนี้มันจะส่งไปที่ไฟล์ พี เอช พี เอ เอส พี หรือ Java หรือไฟล์ภาษาอื่นๆ ก็ตรงนี้แหละนะคะ ทีนี้ตัวต่อมา method method เนี่ยจะเท่ากับ post นะคะ method เนี่ยนะคะ จะมีหลักๆอยู่สองตัวก็คือ เป็น method แบบ post กับ method แบบ get ตรง method แบบ post กับ get เนี่ย ขออธิบายคร่าวๆให้ฟังก่อนนิดนึงก็คือถ้า method แบบ post การส่งข้อมูลเนี่ยที่อยู่ภายใต้ form จะไม่แสดงให้เห็น แล้วก็จะนิยมใช้สำหรับการส่งข้อมูลเป็นชุดหลายๆข้อความหลายๆตัว ก็จะใช้แบบโพสต์ข้อดีก็คือว่าไม่มีการมองเห็นได้ชัดเจน โอกาสที่เราจะโดนโจรกรรมข้อมูลหรือแฮกเกอร์เนี่ยนะคะ ก็น้อยลง แล้วก็สามารถส่งข้อมูลได้ทีละมากๆ ข้อเสียของแบบโพสต์ก็คือว่าเราอาจจะไม่ได้เห็นข้อมูลที่เยอะ ดังนั้นจะต้องมีการตรวจสอบข้อมูลอีกภายหลัง แล้วก็ method อีกประเภทหนึ่งก็คือแบบ get นะคะ แบบ get เนี่ยจะส่งผ่านข้อมูลผ่านทาง ยู อาร์ แอล นะคะ ยู อาร์ แอล ที่เรากรอกข้อมูลเข้าเว็บไซต์นั่นแหละ method แบบ get นั้นจะเปิดเผยข้อมูลนิดนึงนะคะ เดี๋ยวตรงนี้จะอธิบายเพิ่มเติมให้ฟังอีกครั้งหนึ่งดีกว่านะคะ เพราะว่ามันเป็นรายละเอียดเดี๋ยวจะงง เดี๋ยวเรามาดูองค์ประกอบอื่นกันก่อนของ form นะคะ ตัวต่อมาเลยนะคะ ก็จะเป็น element ที่เกี่ยวกับ label label ก็คือเป็น text ข้อความธรรมดา แล้วก็โดยพิมพ์คำว่า name นะคะ โดยมีให้ชื่อเป็น name ตัวนี้ แล้วก็แท็กปิด element ตัวต่อมาก็คือเป็นแท็ก input นะคะ input type อะไร type text ก็คือใช้กรอกข้อมูล ไอ ดี กับ name นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวแปรที่จะใช้ในการอ้างอิงของโค้ด CSS หรือการอ้างอิงในโค้ดที่จะนำไปใช้งานต่างๆ ต่อไปว่ามันคือตัวแปรอะไรนะคะ แล้วก็ใช้ค่าอะไร แล้วก็คำว่า require ก็คือจำเป็นต้องกรอกนะคะคำสั่งนี้นะ แล้วก็เครื่องหมายปิด ตัวต่อมานะคะเป็นแท็ก button นะคะ type เป็นประเภท submit ก็คือการกดปุ่มยอมรับข้อมูลเพื่อส่งไปประมวลผล อย่างน้อยนะคะ ต้องมีการ input ข้อมูลมาก่อนนะคะหนึ่งตัวแล้วก็มี button ที่จะเป็นตัว submit เนี่ยอีกหนึ่งตัว form จึงจะทำงานได้ครบถ้วน ทีนี้มาดูคุณสมบัติประเภทองค์ประกอบของ form กันบ้างนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ HTML form นะคะ ก็คือตัวนี้รวมภาพรวมทั้งหมดเลย แล้วก็ HTML form attribute นะคะ ก็คือแต่ละตัวตัวนี้นะคะ เราจะเก็บข้อมูล Data อะไรบ้าง แล้วก็ HTML form element แล้วก็ HTML input type HTML input attribute แล้วก็ input form attribute นะคะะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันต่อ HTML form with attribute attribute คืออะไรบ้างนะคะ ในส่วนของ form เนี่ยมันจะมี attribute ก็คือเกี่ยวกับตัวประกอบต่างๆ มีตั้งแต่ตัว action ที่อธิบายไปเมื่อกี้นะคะ action คือไปที่ไฟล์ไหนนะคะ ที่จะส่งข้อมูลไปที่ไหน method คือส่งไปแบบไหนแบบ get หรือแบบ post target นะคะ ก็คือส่งแล้วเราจะทำการเปิดหน้าใหม่หรือใช้เปิดอยู่ที่หน้าเดิม ก็จะใช้คำสั่ง target auto complete ก็คือสำเร็จโดยอัตโนมัติหรือเปล่า ก็ให้เป็น on แล้วก็ no validate ก็คือไม่มีการตรวจสอบ หรือจะมีการตรวจสอบก็เป็น validate ตรงนี้เราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามที่เราต้องการ มาดูตัวต่อมานะคะ HTML form element element ต่างๆ ก็คือองค์ประกอบของภายใน form อย่างที่บอกนะคะ คือตรงส่วนนี้แต่ละตัวที่มีนะคะก็คือประเภท input input ก็มีแยกย่อยอีกนะคะ input ประเภท text ประเภท email อะไรแบบนี้นะคะ ก็คือ input เนี่ยก็จะมีตัวนี้ตัวนี้ แล้วก็ label label ก็คือตรงคำว่า name คำว่า email คำว่า password พวกนี้นะคะ แล้วก็มีกลุ่มของ select นะคะ กลุ่มของการเลือกที่เป็นแบบ combo box กลุ่มของ text area พื้นที่ที่เป็นข้อความ text ที่มีปริมาณมากกว่า input text ตัวนี้ แล้วก็ button เป็นปุ่มนะคะ legend มี data list มี output มี option นะคะ มี opt group นะคะ ก็แต่ละตัวเดี๋ยวค่อยไปดูตัวอย่างกันอีกทีหนึ่งหรือว่าอาจจะลองศึกษาเพิ่มเติมได้ ตรงนี้เอามาเพื่อยกให้เป็นตัวอย่าง ทีนี้เราก็มาดูตัวอย่าง input type เนี่ยตรงนี้เป็นประเภท password ถ้า password เนี่ยนะคะ ก็มีประกอบของ ไอ ดี ชื่อนะคะ name แล้วก็ value คือค่า แล้วก็ max length ก็คือเท่ากับ สี่ size สิบสอง ตัวนี้ก็จะจัดอยู่ในประเภท input type and attribute นะคะ ในกลุ่มพวกนี้นะคะจะมี type ไอ ดี name value max length ก็คือไม่เกิน สี่ size สิบสอง อะไรเงี้ยนะคะ ขนาด สิบสอง แล้วก็ HTML input attribute จะอยู่ในกลุ่มของตรงนี้นะคะ value read only นะคะ disable size max length min max นะคะ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าเป็น input attribute ส่วนตรงนี้ password number date color ยู อาร์ แอล file เนี่ยเขาจะจัดอยู่ในกลุ่ม input type and attribute HTML input attribute นะเรามาดูความหมายของแต่ละตัวกันก่อน value ค่าที่แสดง read only แสดงค่าได้แต่ผู้ใช้แก้ไขไม่ได้ disable ไม่สามารถใช้งานหรือโต้ตอบได้เลย และข้อมูลจะไม่ถูกส่งไปด้วยนะคะ ไซส์ความกว้างของช่อง max length อักขระสูงสุด min max ค่าต่ำสุดแล้วก็ค่าสูงสุด multiple สามารถเลือกค่าได้นะคะ เป็น select multiple อนุญาตให้ใช้ได้หลายไฟล์อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ pattern รูปแบบข้อมูลนะคะ ที่เป็นแบบเฉพาะอย่างเช่นโทรศัพท์อะไรแบบนี้นะคะ เพื่อใช้ในการควบคุมรูปแบบของการพิมพ์ แล้วก็มี placeholder เพื่อแสดงข้อความจางๆ ภายในช่อง input แล้วก็ยังมีในกลุ่มของ require step auto focus hide wide data list auto complete อีกไปดูเพิ่มเติมได้อ่ะเนี่ยมาดูในกลุ่มของ HTML input attribute กันต่อเนี่ย require นะคะ บังคับกรอกไม่กรอกไม่ได้ step นะคะ ใช้กับ input ที่เป็นตัวเลข เช่น type number type data type time โดยที่มี step ทีละ สอง ก็จะได้ ศูนย์ สอง สี่ หก แปด สิบ อะไรแบบนี้นะคะ auto focus ก็คือได้รับการโฟกัสทันทีณตัว element ตัวนั้นอย่างเช่น text text name เวลาเรามีคำว่า auto focus ก็จะมาอยู่ที่ช่อง text name นะคะ cursor จะมากระพริบอยู่ตรงนั้น แล้วก็ height width ขนาดความสูงความกว้าง แล้วก็ data list ใช้ร่วมกับ input เพื่อสร้างตัวเลือกอัตโนมัตินั่นเอง auto complete แสดงหรือไม่แสดงก็ได้อ่ะมาดู input form attribute กันบ้างนะคะ อย่างตัวนี้ input type submit value submit นะคะ form no validate ก็คือไม่มีการตรวจสอบ form ตัวนี้ แล้วก็ input type เป็นแบบ reset value reset คือตัวนี้นะคะ แล้วก็มี tag form ภายใน tag form ก็จะมีกลุ่มของเนี่ยนะคะ form action form encrypt form method form target form no validate แล้วก็ no validate อ่ะก็มาดูต่อนี่นะคะ ความหมาย form action ระบุ ยู อาร์ แอล ปลายทางเพื่อส่งข้อมูลไปนะคะ แล้วก็ form encrypt ระบุรูปแบบการเข้ารหัสนะคะ ข้อมูลเวลาส่งเวลาอัปโหลดอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นการช่วยเรื่องความปลอดภัยได้อีกระดับต้นๆนะคะ แล้วก็ form encrypt ก็เป็นการระบุการเข้ารหัสโดยที่เป็นการเพิ่มการรักษาความปลอดภัยของข้อมูล Form method จะเป็นการระบุว่าส่งเป็นแบบ get หรือ post นะคะ เฉพาะปุ่มนั้น Form target แสดงว่าต้องการส่ง form ไปในที่ใดแบบใด แล้วก็ form no validate ไม่ตรวจสอบความถูกต้องของ form เช่น require เวลากดปุ่มนี้นะคะ no validate ก็คือปิดการตรวจสอบความถูกต้องทั้ง form เมื่อผู้ใช้ถูกส่ง มาดูนี่ก็คือตัวอย่างของการใช้นะคะเนี่ยนะคะ form action ไปที่ไฟล์นี้นี่นามสกุลจุด พี เอช พี ก็คือส่งข้อมูลใน Data ตรงนี้นะคะ ไปยังไฟล์ที่เขียนด้วยภาษา พี เอช พี คือไฟล์นี้ ด้วย method การส่งแบบโพสต์ไม่มีการตรวจสอบ โดยค่าที่ส่งไปนะคะ มีอะไรบ้าง มี name นะคะ มีอีเมลนะคะ แล้วก็ สอง ตัวนะคะ แล้วก็กดปุ่ม submit นะคะ เมื่อกดปุ่ม submit เสร็จนะคะ form encrypt ก็จะมีการ encrypt เพื่อเข้ารหัสเพื่อรักษาความปลอดภัยในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ input type form action นี้นะคะ ไปที่ action page สอง พี เอช พี แล้วก็ value submit ตัวนี้นะคะจะคล้ายกับตัวนี้นะคะ แต่แตกต่างกันตรงที่ตัวนี้นะคะจะเป็นการ submit ไปที่ไฟล์ตัวนี้โดยเฉพาะเลย ส่วนปุ่ม submit นี้ก็จะไปที่ตัวนี้นะคะ ปุ่ม submit นี้ก็คือคลิกที่ปุ่ม submit นี้ก็จะไปที่ไฟล์นี้เลย มาดูก่อน field reset กล่องจัดกลุ่มข้อมูลใน form legend หัวข้อกลุ่มของกลุ่มนั้นแสดงบนกรอบ label input type เนี่ยจะมีหลายประเภทนะคะ มีตั้งแต่เป็นแบบ type email password number date color ยู อาร์ แอล file submit แล้วก็ reset อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างโค้ดกันเลย ตัวนี้ก็คือตัวอย่างโค้ดนะคะ ที่เราใช้ วี เอส Code ในการเขียน Form เนี่ยนะคะ แท็ก form เนี่ยจะอยู่ในภายใต้ของ body นะคะ การสร้าง form เริ่มต้นด้วยแท็ก form แล้วก็มี action submit แล้วก็เป็น method post target แบบ blank auto complete เป็นแบบ on นะคะ ตรงนี้จะเป็น HTML form attribute ก่อน แล้วก็ field set ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นการกลุ่มข้อมูลก็คือจะเป็นกรอบตรงนี้นะคะ แล้วก็มีการรับข้อมูล input type ต่างๆนะคะ เป็น name email อะไรแบบนี้นะคะ กรอกไปได้เลย ตรงนี้ input type อยากให้ดูหลากหลายรูปแบบเนาะ ตรงนี้เป็น input type แบบ text input type แบบ email นะคะ input type แบบ password input type แบบ number input type แบบ date input type color นะคะ แล้วก็ input type ยู อาร์ แอล ตัวนี้เป็น input type file นะคะะมาดูเนี่ยนะคะ เป็น input type ในแต่ละประเภทเลย เห็นไหมอันนี้เป็นแบบ color อันนี้เป็นแบบ ยู อาร์ แอล และอันนี้เป็นแบบ choose file แค่ input type ตัวเดียวนะคะ แล้วมีประเภทย่อยๆเนี่ย เราก็สามารถรับข้อมูลได้แล้ว แล้วก็ตรงนี้คือปุ่ม submit ในการกดรับข้อมูล ที่ยัง error ตัวนี้เพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะให้ submit ไปที่ไหน ตัวนี้คือเบื้องต้นของการใช้ input form ก็หวังว่าจะนำไปใช้กันได้นะคะ อย่าลืมนะคะ คลิปต่อไปจะนำ Form จากที่ทำในตัวอย่างของคลิปนี้นะคะ ไปประยุกต์ใช้กับโค้ด CSS ทำให้ Form นี้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น กดลิงก์นะคะ จากตัวอย่างคลิปด้านบนได้เลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ